การยาสูบแห่งประเทศไทย สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ คว้ารางวัล ITA Awards 2025 องค์กรโปร่งใสอันดับ 1 สูงสุดในกลุ่มรัฐวิสาหกิจ นายภูมิจิตต์ พงษ์พันธุ์งาม ผู้ว่าการการยาสูบแห่งประเทศไทย ยสท. เข้ารับมอบรางวัล ITA Awards 2025 จากนางสุวณา สุวรรณจูฑะ กรรมการ ปปช. ในฐานะประธานกรรมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ซึ่งในปีนี้ ยสท. สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับองค์กร ด้วยการคว้ารางวัลเกียรติยศ ITA Awards 2025 จากผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดย ยสท. ได้คะแนนประเมินสูงสุด 99.87 อยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม และเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มรัฐวิสาหกิจ จากจำนวนหน่วยงานที่เข้ารับการประเมินทั้งหมด 51 หน่วยงาน
เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของการยาสูบแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้รับรางวัล ITA เป็นอันดับ 1 ของรัฐวิสาหกิจทั้งหมด 51 รัฐวิสาหกิจ ซึ่งเป็นรางวัลที่พนักงานทุกท่านภูมิใจ และก็มีความพยายาม ที่จริงต้องกราบเรียนนี้นะครับ เราทำงานเรื่องของความโปร่งใสมาโดยตลอด แต่ว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจ มีความเข้มแข็งในการที่จะดำเนินการนะครับ โดยเฉพาะการมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในเรื่องของความโปร่งใส เราการยาสูบแห่งประเทศไทย ผมเรียนเสมอครับ เราไม่ค่อยมีเวทีสักเท่าไหร่ในการที่จะทำประชาสัมพันธ์หรืออะไร แต่ครั้งนี้เป็นเวทีของเราในการที่ทำการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของความโปร่งใสของการยาสูบแห่งประเทศไทย และเป็นรางวัลของเจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนทั้งภายในภายนอกและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดที่ได้ทำการประเมินครั้งนี้ครับ กว่าจะเป็นแชมป์ก็ยากนะครับ รักษาแชมป์ก็คงต้องยากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราได้ดำเนินการ เราก็จะมีการปรับปรุงนะครับ แก้ไขเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลเพิ่มขึ้น
ทั้งนี้ งานประกาศผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 และพิธีมอบรางวัล ITA Awards 2025 จัดขึ้น ณ ห้องนนทบุรี 2 ชั้น 3 อาคาร 4 สำนักงาน ปปช. สนามบินน้ำ จังหวัดนนทบุรี และถ่ายทอดสดทาง YouTube และ Facebook ITA NACC เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568
การยาสูบแห่งประเทศไทย ยึดมั่นในความดี สามัคคีร่วมใจ สุจริตโปร่งใส พัฒนายาสูบไทยให้ยั่งยืน โทรแอค เยี่ยม